ในคลิปนี้นะครับแอดก็มีข่าวคราวมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ ข่าวนี้นะครับแอดก็ได้ไปเห็นข่าวลือแว่วๆนะครับว่าเนเน่นั้นจะมีผลงานการแสดงในเว็บซีรีส์ของ Tencent นะครับ ซึ่งเว็บนี้นะครับก็จะเป็นเว็บที่ on air ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ และจะไม่ได้ on air ผ่านทางทีวี ซึ่งการ on air ของทั้งสองอย่างนะครับมีข้อดีที่แตกต่างกัน โดยข้อดีของการ on air ผ่านทางช่องทางออนไลน์นั้นนะครับเนเน่ก็จะกลายเป็นที่รู้จักของแฟนๆชาวต่างชาติมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ Tencent นั้นจะตีตลาดชาวต่างชาติโดยให้เนเน่นั้นแสดงซีรีส์ เพราะเนเน่นั้นมีฐานแฟนคลับชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และนี่นะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีของเนเน่นะครับที่จะได้โชว์ศักยภาพให้แฟนๆชาวต่างชาติได้เห็น แต่แอดก็แอบเสียดายนะครับ เพราะถ้าหากซีรีส์นั้นได้ on air ผ่านทางช่องทางทีวีเนเน่ก็จะได้แฟนคลับชาวจีนมากขึ้น และสื่อต่างๆในจีนนะครับก็จะได้สนใจเนเน่มากขึ้นด้วย และในข่าวนี้แอดก็ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับ ยังไม่มีอะไรมา confirm ว่าจริงหรือเปล่านะครับ แต่แอดนะครับก็แอบหวังว่าให้เนเน่นั้นมีซีรีส์สักเรื่องที่จีนนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับแอดก็ขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารที่แอดนำมาอัปเดตในคลิปถัดๆไปนะครับ